สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักการทำงานของจอกระจกบันทึกหน้าหลังนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโหมดของวิดีโอนะฮะสังเกต ตัวสีแดงด้านบนนะครับเป็นรูปสัญลักษณ์วิดีโอแล้วก็มีตัวเลขวิ่งอยู่นะครับ ในกรณีถ้าเราจะ ถ่ายรูปก็กดมาที่โหมดนะครับ สังเกตด้านบนนะครับก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของรูปภาพเราก็ถ่ายรูปได้เลย แล้วก็ ส่วนนี้ก็จะเกี่ยวกับมุมมองนะครับ นี่จะเป็นกล้องหลังนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นกล้องหน้า นี่จะเป็นกล้องหน้านี่จะเป็นกล้องหลังนะครับแล้วแต่เราจะเลือกมุมมองนี่กล้องหลังอย่างเดียว นะครับหรือเราจะถ่ายรูปกล้องหลังก็ได้ อ่าแล้วก็เปลี่ยนโหมดใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปที่เราถ่ายไว้ โฟลเดอร์ที่เราถ่ายไว้เราจะดู ย้อนหลังแล้วก็กดโอเค อ่าส่วนตัวนี้นะครับในกรณีที่เราจะลบ ไฟล์ออกเราก็กดโอเค นะครับ นี่ก็คือวิดีโอด้านหลังนะฮะ นี่คือถ่ายรูปด้านหลัง นี่คือรูปที่เราเพิ่งถ่ายไป นะครับ หลักๆก็ไม่มีอะไรครับมันก็จะวนเป็นงูกินหางไปเรื่อยๆครับ อ่านี่ก็ วิดีโอด้านหน้าก็กดโอเค ก็จะอัด ตามปกตินะครับเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับกล้องก็จะตัดเป็นกล้องมองหลังให้นะฮะซึ่งจะมีเส้นด้วย ภาพจะชัดมากนะครับ อ่านี่ผมต่อลอยๆไว้ก่อนนะฮะ ออกจากกล้องถอยหลังก็เป็นกล้องหน้าบันทึกปกติ เข้าเกียร์ถอยหลัง ก็เป็นกล้องถอยหลังนะครับ ตัวนี้รองรับอ่า เอส ดี card ถึง สามสิบสอง จิกนะฮะ คุณภาพของ เอส ดี card ก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้จอ ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับลูกค้าควรจะเลือกที่คลาสสิบนะครับ เอส ดี card ที่เขียนว่าคลาสสิบนะฮะตัวนี้ก็จะทำให้ จอเนี่ย ไหลลื่นได้ดีขึ้นครับการทำงานก็จะเร็วรวดเร็วขึ้นครับ ก็ท่านใดที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้หรือว่าสินค้าแบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ที่ทางทีมงานไทยคาของเรานะฮะหรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับขอบคุณครับ